สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับ สิบนาฬิกาเกือบ สามสิบ นาทีนะครับ วันนี้กับตู้ sub bass เทอร์โบ บี วี สิบแปด นิ้วครับ อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงครับ สองคูณสอง สี่คูณสี่ แล้วก็เซตแปดคูณแปด วันนี้ สามสิบ มีนาคมยามเช้าๆอีกหนึ่งวันครับ สิบนาฬิกาเกือบ สามสิบ นาที อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงครับ ชุดตู้ ชุดคาราโอเกะ อุปกรณ์ชุดต่างๆ มันจะเป็นชุดตู้ลำโพง นี่ครับนี่ งานสีสวยๆครับนี่ครับ มันจะเป็นสีชมพู สีเหลือง สีแดง สีน้ำตาลนะครับ แล้วอีกหลากหลายสีครับ แล้วเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วงานท็อปแบบนี้ครับนี่ เป็นบาวเทค ยี่สิบเอ็ด นิ้วงานท็อป นี่ก็ ตู้พร้อมดอกก็ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ดอกไอบ้า ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ ห้า นิ้วตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ ห้า นิ้ว อุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ชุดคาราโอเกะ ชุดเครื่องเสียง ชุดราคาประหยัดนะครับ เดี๋ยวก็กำลังเตรียม ส่งมอบลูกค้านะที่สั่งจองเข้ามานะครับ กำลังเตรียมข้างในก็กำลังจัดชุด สี่คูณสี่ ก็ชุด แปดคูณแปด ครับ บรรยากาศช่วง สิบนาฬิกาเกือบสามสิบ นาที นี่เป็น บี วี สิบแปด นิ้วแล้วก็เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว เดี๋ยวเทอร์โบก็กำลังจะขึ้นมาจากพี่แผนกงานตู้นะครับ เทอร์โบ น่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบ กว่าใบครับ ยี่สิบสี่ ใบ เทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะครับ กำลังเตรียมขึ้นมาครับ โอเคผ่านแล้วครับ เอายกเข้าไปข้างในเลย ผ่านแล้ว เอาดังแล้วเมื่อกี้ น่าจะสายหลุด ลูกค้ามาเช็คครับเนี่ย ลูกค้ามาเช็ค น่าจะอ่า อุปกรณ์สาย speakon นะครับ speakon ที่ลิงก์ตู้นะครับ บางครั้งก็มีหลุด หรือว่ามี หล่นออกก็มีครับ แล้วก็มาเช็ค เช็คเสร็จก็ยกเข้าไปลองให้ลูกค้า ลูกค้าจะมาเพิ่มเติมเป็นชุด เป็นชุด อ่า แปดคูณแปดครับ กำลังเตรียมข้างในครับ นี่ อัพจาก สี่คูณสี่ เป็น แปดคูณแปด นะครับ นี่เรากำลังเตรียมครับเนี่ยครับ นี่ครับ อัปเดต นี่ครับ สี่คูณสี่ อัพเป็น แปดคูณแปด น่าจะสองชุดเลยนะครับ เนี่ยลูกค้าอัพมาตอนแรกผมตกใจหมดครับตอนแรกผมนึกว่า อ่า ตะแกรงเป็นอะไรหรือเปล่าที่แท้ลูกค้าพ่นสีเหลืองมาครับเนี่ยก็สวยอีกแบบครับ ลูกค้ามาตู้มาเช็คครับนี่ ใช้งานไปนานๆก็เอามาเช็คสภาพครับบางครั้งก็ ตัวพ่วงตัวลิงก์ก็มีส่วนสำคัญนะครับแต่นี้ก็ปกติตอนนี้ครับ นี่เราเช็คให้ฟรีครับเช็คให้ฟรี เอาเข้ามาเลยครับว่าจะเป็นเครื่องที่ซื้อจากร้านหรือว่าเครื่องที่ซื้อจากที่อื่นก็เอาเข้ามาได้ได้เลยนะครับที่ร้านแล้วก็บริการดูแลให้ฟรีเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆว่าจะเป็นทำ preset เซตระบบต่างๆ ทั้งจูนทั้งอะไรก็ ถ้าเอามาที่ร้านก็ทำให้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ถ้าจูนอุปกรณ์ต่างๆที่เราทำได้ในสตูดิโอนะครับก็ทำได้เลยนะครับ ก็บริการลูกค้าไปบริการลูกค้าไปช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตลงเอาคลิปลงครับ ตัวนี้สีชมพูครับสีชมพู ทีหนึ่งสีชมพูครับนี่ลูกค้า ลูกค้าสั่งจองไว้ครับแบบ ทีหนึ่งสีชมพูนะครับ นี่สั่งจองไว้ เดี๋ยวนี้เอาไปแขวนครับไปแขวน เดี๋ยวไปแขวนโชว์สวยๆครับ โจโจ้ เดี๋ยวนี้ไปแขวนใส่แขวนตรงตรงนี้นะ ตัวนี้ลูกค้าซื้อไว้นะครับ แต่ลูกค้าจะมารับเองครับสั่งสีชมพูไว้ครับนี่นะครับชมพูนี่เป็นชมพูมุกเลยนะครับดูให้ลูกค้าดูรายละเอียดครับงานนะครับ ดูครับเวลามาขูดนี่ครับนี่ ไม่มีรอยเลยครับนี่ไม่มีหลุดร่อนครับ นี่นะครับ นี่เอาไปมาขูดดูครับเลย ครับเอาขาได้ขูด ขูดให้ดูครับเลย เพราะมันเป็นงานสีรถยนต์ครับตัวนี้สีสีชมพูนี่จะแพงกว่าสีอื่นนะครับตัวนี้ แล้วก็พ่นหนานะครับสีชมพูมาลูกค้าถามว่าถ้าเป็นสีชมพู อ่าค่าพ่นเพิ่มราคานี้ราคานี้ต้องให้มาดูงานสีพ่นทั้งหมดหกรอบนะครับกว่าจะได้สีนี้มาก็พ่นทั้งหมดหกรอบทั้งพ่นทั้งเคลือบครับ นี่ก็เหมือนพ่นรถยนต์เลยครับนี่เพราะช่างเราเป็นช่างสีรถยนต์โดยธรรมชาติเลยนะครับ อุปกรณ์ชุดอุปกรณ์ต่างๆครับนี่ครับดูเนื้องานต่างๆนี่นะครับงานสีงานต่างๆ เป็นชุดแขนอุปกรณ์ต่างๆครับให้ดูงานสีเป็นสีโจตันนะครับ ที่เราพ่นเคลือบครั้งแรกก็คือพ่นดำรองพื้นก่อนสองรอบนะครับนี่ดำรองพื้นสองรอบแล้วก็มาพ่นอ่าพ่นสีเม็ดโจตันรอบที่สามนะครับ นี่ก็จบไปส่วนถ้าจะได้โจตันพ่นสองรอบนะครับถ้าจะได้เป็นอ่าสี อ่า สีชมพูต้องหนึ่งก็ต้องพ่นสีขาวรองพื้นสองรอบ แล้วก็พ่นชมพูอีกหนึ่งรอบพื้นแล้วก็พ่นชมพูจริงทั้งหมดแปดรอบนะครับนี่กว่าจะได้สีแบบนี้มาพ่นทั้งหมดแปด แปดครั้งแปด แปดรอบนะครับ ถ้าเราพ่น สีดำไปแล้วเราพ่นสีชมพูทันทีเลยนั้น ยังไงก็ไม่ขึ้นครับเพราะว่าต้องพ่นรองพื้นขาวก่อนครับลงรองพื้นขาวก่อน ทั้งหมดแปดรอบนะครับนี่งั้นลูกค้าลองดูเลยก็ได้ครับลองซื้อไปพ่นดูก็ได้ครับถ้าพ่นสีดำปุ๊บมันจะไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นเงาแบบนี้ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดแบบนี้ของงานนะดูรายละเอียดต่างๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจรายการไหนก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามโปรโมชั่นของทางร้านเลยนะครับนี่เราก็นำไปแขวนครับนี่ครับนี่ดูนะครับนี่นำไปแขวน ครับตัวนี้ประกอบดอกเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับตัวนี้ สีชมพูสวยๆช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปวันนี้ก็กำลังเตรียมสนามฟุตบอลนะครับ เตรียมสนามฟุตบอล น่าจะเปิดไม่เกินวันที่หกนะครับน่าจะได้เริ่ม ทำการ แล้วทีนี้ลูกค้าที่ที่จองไว้เนาะ สี่ใบครับ สี่คูณสี่ครับชุดนี้ นี่ลูกค้าดูคลิปก็ดูจังหวัดไหนนะตัน จำได้ไหม ครับ แต่ลูกค้าซื้อไว้เป็นสี่คูณสี่ชุดหกหมื่นห้า ชุดหกหมื่นห้าที่ซื้อไว้ ใครดูคลิปนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับดูครับดู ดูความเงาของสีครับดูนะครับนี่ครับ นี่ครับอ่ะก็ พาชมประมาณนี้นะครับขอบคุณในการติดตามยามเช้าๆด้วยนะครับวันนี้สามสิบมีนาคมที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ